ทีนี้ พอ ฝ่าย ขุนพิเรนทรเทพนะฮะ จะทำการปฏิวัติ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และก็ ขุนวรวงศาเนี่ยนะฮะ ขุนพิเรนทรเทพก็ต้องคิดเหมือนกัน เพราะปัญหาที่เขามีกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาเนี่ยคือการที่สองคนนี้เนี่ยจะไป เปลี่ยนผู้ปกครองหัวเมืองเหนือซึ่งขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเขาเป็นวงพระร่วง
อืม
ใช่ไหมและจริงๆเนี่ยเขาเองก็เป็น เหมือนกับ เจ้าเมืองพิษณุโลกด้วยหลักฐานนี้เนี่ยมีปรากฏในพงศาวดารเมื่อพูดถึงพระชัยราชาตอนขึ้นไปรบเชียงใหม่เนี่ยขึ้นไปรบลำพูนเนี่ย ใช้ เจ้าเมืองพิษณุโลกเป็นทัพหน้าคุมพลตั้ง 20,000
อืม
นะฮะเพราะนั้น พระยาพิษณุโลกก็ดี ขุนพิเรนทรเทพขุนพิเรนทรเทพเนี่ยเป็นตำแหน่งเหมือนอธิบดีกรมตำรวจ นะฮะน่าจะเป็นคนเดียวกัน ใช่ไหมทีนี้ ลองคิดดูนะ ถ้าเขา โค่นอำนาจขุนวรวงศาลงได้เนี่ย เขาจะเอาใครขึ้นมาเป็นกษัตริย์ เขาก็ต้องไม่เอาคนที่ คล้ายๆกับมีฐานอำนาจของพระชัยราชาสนับสนุน
อืม
ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวเดียวกระเทียมลีบ
อืม
จึงไม่สามารถจะไปคุมหัวเมืองเหนือได้
อ๋อ
นะฮะ และเขาจะได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ครองหัวเมืองเหนือ
เอาคนที่ควบคุมได้ง่ายใช่ไหมคะ
เข้าใจไหม ใช่ต้องเอาคนที่ควบคุมได้ง่ายซึ่งมองซ้ายมองขวาไปก็มีแต่พระเทียนราชา
อืม
เพราะนั้นการยกพระเทียนราชาขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยมันต้องมีลับลมคมในอยู่
อืม
ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยเห็นพระเทียนราชาเหมาะสมก็เลยยกขึ้นมาแต่ผมว่าเนื่องจากพระเทียนราชาเนี่ยแกไม่มีกำลัง
อืม
เราเห็นได้ว่าเมื่อพระเทียนราชา ขึ้นมามีอำนาจแล้วแกถึงตั้งลูกของแก
อืม
นะฮะพระราเมศวรพระมหิน ขึ้นมาคุมกำลัง
อืม
จริงไหมและสองคนนี้ก็มีบทบาทสำคัญที่ปราบกบฏพระศรีสิน
อ๋อ
เห็นหรือยังฮะ
สร้างฐานอำนาจตัวเองได้
ใช่เพราะนั้น ในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่า ขุนพิเรนทรเทพเนี่ยคงคิดอยู่แล้วว่าทำไมต้องเป็น พระเทียนราชา
แล้วทำไมไม่ขึ้นซะเองเลยอะ
ที่ขุนพิเรนทรเทพไม่ขึ้นซะเองเพราะแกเป็นเจ้าอยู่หัวเมืองเหนือแกไม่มีฐานกำลัง
อ๋อ
อยู่ที่ อยุธยา แกขึ้นมาก็อาจจะ ไม่เรียบร้อย
อ๋อ
แกจะขึ้นมาไม่ใช่แกไม่อยากขึ้นนะ
อืม
แต่แกรอจนกระทั่งแกดึงบุเรงนอง
โอ้ยังไม่พร้อม
มาช่วยกวาด ขุนนางเจ้านายในเขต ของกลุ่มสุพรรณภูมิออกไปหมด
ค่ะ
แล้วสถาปนาแกขึ้นมา
ตัวเลือกข้างผิดชีวิตเปลี่ยนตายซะเองเหรอคะ
ใช่เลือกข้างผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆเพราะนั้นแกสู้ไปอยู่ที่ฐานอำนาจแกที่สุโขทัยที่พิษณุโลกดีกว่า
อ๋อคุมเงียบๆอยู่ข้างหลังนะแล้วก็สร้างฐานอำนาจตัวเองสะสมกำลังไว้
แต่ก็ไม่เงียบเพราะว่า
พร้อมแล้วค่อยขึ้น
ก็ไม่เงียบเพราะว่าเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นมหาธรรมราชา แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่มีตำแหน่งมหาธรรมราชา
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะการตั้งมหาธรรมราชาคือตั้งเทียบเท่ากษัตริย์สุโขทัยสมัยก่อน
อ๋อ
และเขาให้พระเทียนราชาตั้งเพราะพระเทียนราชาเนี่ย แกอ่อนแอ
อืม
เพราะนั้นจะคุมหัวเมืองเหนือได้ก็ต้องเป็นพันธมิตรกับ ขุนพิเรนทรเทพ ซึ่งแกตั้งขึ้นมาเป็นพระมหาธรรมราชา
อืม
เข้าใจยัง
อ๋อ
และเหตุนี้นี่เองจึงทำให้ พระขุนพิเรนทรเทพต้องลงมาโค่นอำนาจ
อืม
ของ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์
คนที่วางแผนยึดอำนาจจากขุนบรมศากับศรีสุดาจันทร์
คือขุนพิเรน
ชื่อขุนพิเรนทรเทพ เขาคือพ่อพระนเรศวร
ครับ
เขาเป็นเชื้อสายสุโขทัยแต่ถูกลดยศเขาเป็นเจ้าสุโขทัยแต่ถูกลดยศมาเมื่อพระชัยราชาของราชก็เอาให้มาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วยศลดยศลงเป็นจากเจ้าเนี่ยเป็นขุนนางธรรมดาเป็นอธิบดีกรมตำรวจ
ครับ อืม
อยู่ในวัง อยู่กับพระชัยราชาคนสนิทขุนพิเรนทรเทพ
ขุนพิเรน
ก็ยึดอำนาจจากศรีสุดาจันทร์กับวรวงศาธิราช
เอาไปให้
ถวายให้พระเทียนราชาพระเทียนราชาตอนนั้นบวชอยู่ พระเทียนราชาก็คือน้องชายพระชัยราชา
ครับ แต่คนละแม่ใช่ไหม
ก็ขึ้นมาเป็นพระมหาจักรพรรดิ
อ่า
พอพระมหาจักรพรรดิขึ้นของราชก็ทีนี้ก็ต้อง บำเหน็จความดีความชอบใช่ไหมให้ขุนพิเรนทรเทพขุนพิเรนทรเทพขอกลับไปอยู่สุโขทัยก็กลับไปอยู่ที่
ครับ อ่า
เมืองพิษณุโลก
สุโขทัย อ่า
และเพื่อเชื่อมโยงสัมพันธไมตรีเอาไว้ใช่ไหมให้เป็นลูกเป็นหลานกันต่อไปพระเทียนราชาก็เลยพระราชทานลูกสาวให้องค์หนึ่ง
ครับ ลูกสาว อืม
เพราะฉะนั้นแม่ของพระนเรศวรก็คือลูกสาวของพระมหาจักรพรรดิ
อืม
สรุปเครือญาติพระมหาจักรพรรดิให้พระมหาธรรมราชาขึ้นไปครองราชย์อยู่พิษณุโลกใช่ไหม
โอเค
ขณะที่ธรรมราชาครองอยู่พิษณุโลกพระมหาจักรพรรดิก็มีโอรสครองราชย์อยู่ที่อยุธยาใช่ไหม
อืม
บุเรงนองจากพม่าก็มา ล้อมอยุธยา
อืม
แล้วก็ทำสงครามรบกันอยู่ประมาณสักหนสองหนอะไรเนี่ยจนกระทั่งถึงปี 2112 บุเรงนองยกทัพใหญ่มา จะเอาให้ได้เข้าใจไหม2112เสียกรุงครั้งแรกเห็นไหม
ครับ
ในพระราชพงศาวดารไทยก็ว่าไปในเอกสารไทยบอกว่า มีข้าราชการไทยขุนนางไทยเนี่ยเปิดประตูเมืองให้กับพม่าใช่ไหม
ครับ
แต่ในเอกสารวรรณวลิตพ่อค้าฮอลันดา คนที่เปิดประตูเมืองให้พม่าน่ะเป็นเมียพระมหาธรรมราชา
อ้าว
โอเค เรื่องไม่จริงหรอกมานี่มันเป็นคำบอกเล่า
ครับ
คือเป็นคำบอกเล่าเป็น fake news นะ แต่มันส่อให้เห็นว่า พระมหาธรรมราชาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพบุเรงนอง
อืม
เพราะบุเรงนองเนี่ยเขาต้องมายึดเมืองเหนือก่อนถึงจะมาตีอยุธยา
อืม ครับ เพราะฉะนั้นยังไงต้องเจอ
การยกทัพเป็นเรื่องปกติต้อง
อ่า
มายึดเชียงใหม่ยึดสุโขทัยยึดพิษณุโลกเนี่ย
อ่า
แล้วถึงจะเอากองกำลังเนี่ยลงมายึดอยุธยา
อ่า
พระมหาธรรมราชาก็อยู่ในกองทัพบุเรงนอง สมมติยังไง จะเท็จจะจริงยังไงก็ตาม พระมหาธรรมราชาต้องการเป็นกษัตริย์อยุธยา
ทั้งที่ตอนนั้นเขาอยู่พิษณุโลกนะแต่ในใจ
โด
อ่า
ยข้อเท็จจริงนะ กษัตริย์ตั้งแต่เชียงใหม่เนี่ยอยากเป็นกษัตริย์อยุธยาทั้งนั้น พระเจ้าติโลกราชยกทัพมายึดสุโขทัยต้องการจะตีอยุธยา ติโลกราชจากเชียงใหม่อะนะ
คือเหมือนเป็น concept ของ
มาเขาต้องการออกอ่าวไทยไงออกทะเลไง
สมัยนั้น เพราะว่าอยุธยามันคุมปากน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่คุณไม่ใช่คุมปากน้ำคุมอ่าวไทย
คุมเส้นทาง คุมอ่าวไทย
เพราะฉะนั้นสมัยนั้นน่ะสมัยติโลกราชยกทัพจากเชียงใหม่ลงมาเนี่ยมายึดสุโขทัยพิษณุโลก พระเจ้าติพระบรมไตรโลกนาถอยุธยาต้องยกทัพขึ้นไปรับที่พิษณุโลกไง
อ่า
แล้วให้ลูกเนี่ยครองเป็นกษัตริย์อยู่อยุธยา
อืม
มันเป็นที่หมายปองอยุธยา เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาหรอกถ้าพระมหาธรรมราชาอยู่ที่โลกต้องการจะเป็นกษัตริย์อยุธยาก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
อยากจะ อืม
เพราะใครๆก็คิดอย่างนั้นได้ทั้งนั้นแหละนะฮะ
ครับ
โอเค ในที่สุดพระมหาธรรมราชาก็สำเร็จเมื่อบุเรงนองยึดอยุธยาได้ แล้วยกอยุธยาให้ธรรมราชาเป็นกษัตริย์
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง